สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลังสี่เฮดนาคลิปนี้ผมจะมาทำการเปิดบัตรทุกคนนี่ครับ นะผมจะทำการเปิดบัตรข้อมูลทั่วไปครับนะสีเอ่อสีฟ้าแบบนี้ครับก็คือบัตรข้อมูลทั่วไประดับ silver ครับ นะทั้งหมดครับสองร้อยใบเลยนะครับผมเพราะว่ามีกิจกรรมครับนี่ กระดานผู้นำมาครับผม นะกิจกรรมกระดานผู้นำมาเขาบอกว่า ให้ผมเนี่ยให้เราเนี่ยเปิดนะครับ บัตรข้อมูลระดับ silver นะครับหนึ่งใบเท่ากับสองร้อยห้าสิบ นะครับผมคำนวณดูแล้วเนี่ยต้องใช้คะแนน ห้าหมื่น เนี่ย มันก็จะอยู่ราวๆสักสองร้อยใบนะทุกคนถามว่าอยากได้รางวัลไหมไม่ได้อยากได้รางวัลอะไรพวกนี้เท่าไหร่หรอกครับผมแต่ก็อยากได้ทอเรียมนะครับอยากได้ทอเรียมด้วยแล้วก็ได้คะแนนครับนะจะเอาคะแนนไปทำภารกิจครับตัวนี้ฮะ นี่ครับ รับความสำเร็จในกระดานผู้นำครับผมตรงนี้เนี่ยไอ้ปืนเนี่ยครับผมนะเผื่อจะได้กับเขาบ้างนะทุกคนเออนะครับก็เลยมาเปิดให้เพื่อนได้รับชมกันเลย นะครับ ก็ มันไม่ค่อยดีหรอกนะครับรางวัลนะแต่ว่าต้องการ ให้ได้กิจกรรมครับก่อนอื่นที่จะไปเปิดกันทั้งหมดสองร้อยใบเนี่ยก็แน่นอนครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ ดี เจ นะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนะครับตรงส่วนของคำอธิบาย กดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเห็นสินค้ามากมายนะครับโปรโมชั่นต่างๆเพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อได้เลยแต่ก่อนซื้ออย่าลืมนะใส่โค้ดให้ด้วยครับผมด้านบนขวามือตรงกล่องของขวัญครับ ใส่เข้าไปเลย Rungch ครับก็เป็นการสนับสนุนช่องของผมแล้วนะส่วนเพื่อนๆน้องๆพี่ๆคนคนไหนนะครับ ที่ไม่อยากยุ่งยากกับการเติมก็สามารถนะครับทักลิงก์ Facebook ส่วนตัวผมมาได้เลยนะครับผมก็จะมีบริการเติมให้นะครับรับชำระทุกช่องทางเลยครับผมนะก็ได้แน่นอนครับรับประกันปลอดภัยไม่โกงครับโดยผมเองนะนะครับก็คือหลัง ซี เอช ก็คือชื่อผมเองคือชื่อหลังนะครับก็เป็น creator เกมนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการโกงเนี่ยไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับนะอ่ะโอเคฮะหลังจากประชาสัมพันธ์กันเรียบร้อยแล้วก็แน่นอนไป เปิดบัตรกันดีกว่าสองร้อยใบครับทุกคนนะก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคของผมเลยนะครับนะเปิดกันเลยฮะ สองร้อยใบเนี่ยเท่ากับว่าผมเนี่ยเกือบหมดกันเลยทีเดียวถ้ามีกิจกรรมครั้งหน้ามาเนี่ยผมก็จะไม่สามารถทำได้นะ นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ติดเลททองเนี่ยผมจะกดแบบรัวๆไปเลยนะทุกคน นะครับ คือมันได้ชิ้นส่วนเยอะอยู่แล้วนะครับนะสองร้อยใบอ่ะเออบอกได้เลยว่าชิ้นส่วนเนี่ยมันมหาศาลอยู่แล้วนะครับ นะชิ้นส่วนเนี่ยบอกได้เลยว่ามหาศาลแล้วครับสองร้อยใบอ่ะ นะครับนี่ฮะ เฮ้ยได้แพะมาหนึ่งตัวก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะทุกคนถ้าเกิดผมเปิดทีละสิบไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเสียเวลานะแต่ผมเปิดให้ดูแบบนี้ไปเลย นะครับสิบแล้วเคาะออกมาให้เห็นเลยนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ มันจะ เอ้ย ทองไม่ทอง อ่ะ ม่วง โอเคฮะ ปับ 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 อ่ะ ความเร็วระดับนี้น่าจะได้ นะครับ สองร้อยใบนี่เท่ากับ ยี่สิบ รอบเลยนะ อืม นี่ฮะ ได้นักบินรัวๆครับผม ปืน ประมาณนี้ กดกันไปเลยครับ ยาวๆครับแบบนี้นะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบดูการเปิดบัตรนี่ก็นะ เต็มๆแล้วครับ งานนี้คือเยอะมากๆนะ สองร้อยใบกันไปเลยทีเดียวนะครับ เอ่อ กิจกรรมกระดานผู้นำนั้นค่อนข้างทำยากนะทุกคน ผมเองก็เสี่ยงในการทำนะ คิดว่ามีโอกาสได้นะครับ ก็ทำ ถ้าไม่มีโอกาสได้เนี่ย คือผมจะไม่ยุ่งเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่าจะเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรอย่างมากครับ นี่ครับ เปิดเลยฮะ ไม่ได้ติดเรทอะไรเลยครับ นักบินรัวๆครับผม ดูดิ นะครับ นักบินแล้วก็ชิ้นส่วนฮะ ไปครับ เปิดไปเรื่อยๆฮะ เอาเมื่อกี้ลืมดูว่าผมมียอดรวมอยู่เท่าไหร่นะ ทองไม่ทอง ก็ยังไม่ทองอีกนะครับ น่าจะหมดไปแล้วประมาณสักสี่สิบหกสิบใบอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็จะเปิดจนกว่าคะแนนมันจะได้อะครับ นะ เออ อ่ะ ไปต่อฮะ ไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับ เปิดไปยาวๆ แบบนี้เลยหัว นี่เพิ่งมาติดเลททองทุกคน มาดูว่าเลททองได้อะไรนะครับ เลททองได้อะไร ก็คือมันเป็นบัตรธรรมดานะ โอ้ เป็นปืนลูกซองแพะนะครับผม นะ นะครับ มันเป็นเลท อ่า มันเป็นบัตรธรรมดาเนาะ หาง่ายของมันก็ธรรมดานะครับ ตามเกรดของมันไป อ่า ประมาณนี้เลย ตอนนี้ผมสะสมชิ้นส่วนเนี่ย หุ่นยนต์กับปืนเนี่ยเอาไว้เยอะมากๆนะ นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังสะสมต่อนะครับ เดี๋ยวพอแลกออกมาก็ตอนจบซีซั่นก็จะแลกออกมาขายทีหนึ่งนะทุกคน นี่ครับ อืม นักบินนี่ได้แน่นอนนะ ไม่ขาดนะครับ นักบินนี่ไม่เคยขาด ผมติดเรททองไปเท่าไหร่เนี่ย ครั้งที่สองเมื่อกี้นะ จะมีครั้งที่สามไหม เออ สองร้อยใบติดทองสักกี่เที่ยวก็อยากรู้จังเลยเนี่ย เนี่ยครับ อือหือ บัตรราคาถูกนะทุกคนนะครับ ก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่คูลี่เดกอนแพะอะไรพวกเนี้ยนะครับ เป็นชิ้นส่วนของหุ่นยนต์พวกนี้นะครับ นะ ก็ อ่า แพทหน้านะครับ ก็มีการปรับสมดุลกันเรียบร้อยนะครับ สำหรับหุ่นยนต์พวกนี้ก็เตรียมตัวปรับเปลี่ยนนะครับ การเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าโดนกันไปทั่วหน้านะทุกคน สำหรับการ nerf นะครับ ใครมากใครน้อยนี่ต้องไปรอดูฮะนะครับ ในแอป test ไปลองเล่นแล้วนะครับ ทุกคนก็ทำให้เพื่อนๆได้เห็นกันหลายรอบนะครับ อึบ อึบ ปึ๊บ ทองไม่ทอง โอ้โห ก็ยังเป็นเลดม่วงอยู่ครับ จังหวะนี้ นักบินเยอะมากๆครับ เลทม่วงนี่ มาต่อกันเลยฮะ ปึ๊บ ทองไม่ทอง ทองไม่ทอง อ่ะ ติดเลททองครับ และนำหน้ามาด้วยเฮอริเคนด้วย อ่า รอบที่สองก็เฮอริเคนนะ อันนี้รอบสามครับ นี่ได้เฮอริเคนมาหนึ่งกระบอกนะทุกคน เออ เฮอริเคนนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครใช้นะทุกคน <laughs> ก็เป็นปืนที่ไม่ค่อยมีใครใช้ครับ ปืนที่แบบว่าไม่ได้แรงไม่ได้เบานะครับ อ่ะ ต่อนะครับ ยังเหลือหนทางอีกยาวไกลนะ อืม ทองไม่ทอง ม่วงครับ แต่ชิ้นส่วนของเฮอริเคนนี่มันออกยากนะทุกคน ไม่ค่อยออกนะ เท่าที่เปิดมา อ้าว ได้อยู่ครับ เปิด เปิดไป อืม ประมาณนี้ ไปเรื่อยๆฮะ ผมคิดว่ามัน ผมน่าจะเหลือบัตรตัวเลขที่เห็นเนี่ย น่าจะเหลือสี่สิบ น่าจะเหลือห้าสิบใบแหละ นอกนั้นต้องเปิดให้หมดนะครับ ห้าสิบเอ็ดใบอะไรเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ตอนที่ผมดูมันเหมือนมีสองร้อยห้าสิบเอ็ดใบครับ นะ ไม่หลอก ไม่ทองเลยครับทุกคน นะ ไม่ทองก็ไล่กันยาวๆ ไปเลยครับ งานนี้ไม่มีสะดุด ไม่มีหยุดใดๆทั้งสิ้น เปิดทองทอง โอ้ ไม่ทองอีกแล้วทุกคน อื้อหือ นะครับ ถ้าเปิดครบสองร้อยใบเนี่ย ทีละสิบนี่ก็ยี่สิบครั้งนะ แต่ว่าเลททองออกมาตอนนี้แค่สามครั้งเท่านั้นนะครับ จัดหนักกันเลยทีเดียว เห็นมีหลายๆคนบอกผมยังไม่ได้เดกอนเลย ก็บัตรใบนี้แหละครับ นะ จะทำให้น้องได้เดกอนแน่นอนครับ เปิดไปเนี่ยเห็นมีแต่ชิ้นส่วนเดกอนนะทุกคน มากมายก่ายกอง โอ้ ไม่ทองเลยครับผม อะไรกันเนี่ย นี่จะครบแล้วนะทุกคน เปิดแบบเร็วๆสองร้อยใบนี่มันจะครบแล้วนะ นะครับ เออ นักบินรัวๆครับ นักบินนี่เยอะมากนะ ขายได้เหมือนกันนะครับ นักบินเนี่ยขายได้เหมือนกัน เปิดนะ ทองไม่ทองครับ เฮ้ย มันจะครบแล้วนะ เลททองมันเพิ่งสามเที่ยวเอง อ่ะ ครั้งที่สี่มาแล้วครับ เลททองฮะ นำหน้าด้วยเฮอริเคนเหมือนเดิมนะ พอเลททองปุ๊บเฮอริเคนนำหน้าตลอดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ แล้วได้เฮอริเคนมาอีกหนึ่งกระบอกครับ เหมือนเดิมเลยมั้งเนี่ย นะครับ อือหือ อ่ะ ไปต่อฮะ ใกล้จะถึงเส้นชัยกันแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูฮะ ปึ๊บ ทองไม่ทอง ม่วงครับ เหมือนเดิม ม่วงนะ ม่วง ม่วง ทำม่วงนี่นักนักบินครับ บอกได้เลย รัวๆ ปึ๊บ นี่ฮะ แพะแล้วก็นักบินนะทุกคน อืม แพะตอนนี้ครับ แพะไฟฟ้านี่กำลังแรงเลยนะณปัจจุบันนี้นี่แพะไฟฟ้ากำลังแรงนะ เป็นที่นิยมกันเหลือเกินครับ นะ ไม่รู้ว่ามันแรงอะไรขึ้นมาได้นะ แต่ก่อนก็ลองเล่นไปแล้วก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนี้นะครับ ปัจจุบันนี้แพะไฟฟ้านี่แรงกันจริงๆครับ อืม ไปครับ อันนี้ไม่ดีเลยเลทไม่ดีได้ชิ้นส่วนรัวๆครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดอีกสิบใบนะครับ แล้วก็แวะไปดูรางวัลกันหน่อยว่าครบไหม ผมคิดว่าครบนะ สิบใบนี้น่าจะเป็นสิบใบสุดท้ายนะครับผม ครับ มาต่อกันนิดหน่อยครับผม มา มาเกินว่าเมื่อกี้มีพัสดุมาส่งนะทุกคนก็ลืมดูเลยว่าเลทอะไรนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับ สิบใบสุดท้าย นะครับ สิบใบสุดท้ายนะครับผมก็ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันครับผม ว่ากระดานผู้นำเราสำเร็จไหม โอเคฮะ ตอนนี้กระดานผู้นำเราก็เก็บคะแนนมาหมด นี่ครับ กระดานผู้นำคะแนนก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ ของรางวัลด้านล่างเขาจะนับเป็นสามคะแนนนะทุกคน เก็บมาเลยฮะ แบบนี้ครับ พอได้มาแล้วปุ๊บสามคะแนนเนี่ย มันจะมาขึ้นให้กับตรงนี้ครับ กิจกรรมนี่ตรงปืนนี่ครับผม นะ รับความสำเร็จในกระดานผู้นำเนี่ยจะบวก ตอนนี้ผมมีอยู่เจ็ดแต้มแล้ว ก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่าก็ทำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมก็จะไปทำต่อพยายามทำให้มากที่สุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมทำได้แค่นี้นะครับ กระดานผู้นำ ส่วนตัวนี้ก็ไปลุ้นกันดูอีกทีครับว่าจะได้กี่แต้มนะตรงนี้แล้วบวกกัน โอเคฮะ ก็เพื่อนๆคงจะเห็นการเปิดกันไปแล้วนะ ว่าสองร้อยใบนะครับ เรทมันออกมาประมาณไหน ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปสนุกๆนะครับ เพลินๆแบบนี้ไม่มีอะไรมากมายสำหรับวันนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย